สวัสดีครับผู้ในกรุโตเกียวมิวสิคครับสวัสดีครับ มีข่าวดีมาบอกมื้อนี้ มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเด้อคอยจังสีเว้านะครับ มีข่าวดีมาบอกทุกคนเลยนะครับว่า โตเกียวมิวสิคของเราจะไปประเทศลาว ซึ่งการไปประเทศลาวนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายให้กับทุกๆคนได้รับชมตลอดการเดินทางในระยะเวลาจากมือครับสองวันหนึ่งวันหนึ่งวันเลยหนึ่งคืนหนึ่งวัน
สองวันหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืน <laughs> นะครับพี่น้องฝากพี่น้องนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านล่างนะเด้อครับผม นะครับรับรองว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับมากินข้าวครับพี่น้องไปเขาเซเว่นกิน มื้อนี้นะครับ มันก็จะมีอันกิจกรรม ต่างๆมากมายพี่น้องว่าว่าสิเป็น อเวนเจอร์โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นหรอก
adventure ไหม
เอดเวนเจอร์
<laughs> เอาเป็นเจอหนังก็เป็นสื่อ
อืม อืม
จบเอาแบบนี้ละ
สวัสดีนะครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นซื้อซื้อแล้วได้ชมแค่วันนี้ไหมครับหรือมีอะไร
เรเบิล อี พี สี่สิบห้าพร้อม
ได้ดูกลุ่มปิด อี พี ที่สี่สิบห้าด้วยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ วันที่ไหนที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนะครับ
ผู้แนกฝาก เด้อพี่น้อง มันจะมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ทีมด้วยกันครับ
อืม
แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าแบ่งสี่ทีมทำไมอ่ะกดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกสู่ฟัง
เออ เออ
กดไลค์กดแชร์ก่อนผมกินข้าวจะเข้าก่อน เดี๋ยวผมเสียงบอกสู่ฟังครับเป็นการผมร้อยบอสมาสปอยฟังด้วยนี่เพราะว่าบอสบอกว่าอย่าเพิ่งบอกใครนะแต่
นี่หรือ
อดใจบ่ไหวไหม กสิมาบอกสู่ฟังจักหน่อยครับว่า สี่ทีมเนี่ยที่แบ่งออกเป็นสี่สีอะครับทุกคนตามโปสเตอร์เลยว่าว่าแต่ละสีเนี่ย มีความจำเป็นอย่างไรแล้วเราจะไปทำอะไรอยู่ประเทศลาวบ้าง ตารางการเดินทางของพวกเราวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพูดเล็กน้อยให้ฟัง
เออ
นะครับเดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์รอในกลุ่มแล้วจ้า
เอาเปิด เปิดสโคปงานอ่านนั้นก่อนเลย
เออแม่นบอโอเคครับ
เออ บะมีอย่างเนี้ย
ก็คืออันดับแรกเลยต้องขอบคุณไปยังแบรนด์โซพี่เล็กแบรนด์โซนะครับเนาะ
ใช่
ครับแบรนด์โซที่สนับสนุน support ในการจัดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ขึ้นมาเพราะว่าสิเป็นนี่นะครับเป็นทริปมาประเทศลาวนะครับผมโดยจัดขึ้นโดยพี่เล็กแบรนด์โซเนาะ นะครับโดยก็สิเป็นการ สู้กันเอาก็เปิดไฟสายนะครับของสี่ทีมด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูทีมแรกกันก่อนทุกคนเขามาเบิ่งแต่ละทีมว่ามีผู้ใดแน่เนาะ ทีมที่หนึ่งมีใครบ้างทุกคน สวัสดีครับสวัสดีคุณคำใยนะครับสวัสดีครับนักดนตรีไปด้วยไหมคะนักดนตรีมาบ้างบางส่วนนะครับเพราะว่าอาจสิบ่ได้มาทุกคนเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็รับงานครับเดี๋ยวคุณแนกกดแชร์ก่อน แชร์ก่อน
นี่ว่าอะไร
คนเบิงเก่าลอยครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพี่น้องทุกคำถามเราถามบอกไปเลยครับว่าแดนเซอร์ชายไปถึงหรือยังเดี๋ยวบอกนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อน
เออ เออ
ขอคนละหลายๆแชร์แต่กดแค่หนึ่งไลค์พอนะครับถ้ากดสองแชร์มันสีเด้งออกเลยพี่น้อง
เออ
กดแค่เดียวพอแต่กดแค่หนึ่งหลายๆเทียนะครับ เดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังทุกอย่างเลยเนาะไปทุกคนไหมคะ
ทุกคนอยู่นะ
ไปทุกคนครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องเนี่ยเส้น
ศิลปินเนาะ ศิลปินแดนเซอร์มาทุกคนนะครับ
เบื้องหลังกับเบื้องหน้าเบื้องหลัง
มาเบิดด้วยพี่น้อง เดี๋ยวผมแชร์ไปเฟซเจ้าของก่อนจะเข้า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างในในวันวันนั้นพรุ่งนี้นะครับรออนุมัติจ้าเดี๋ยวแอดมินฝ่าอนุมัติเลยครับเนาะแอดมินเพิ่นก็ตอบหลายคนอยู่ตรงนี้
อืม
นั่นป่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกดแชร์ก่อนนะคุณแอนขอไปกดแชร์ก่อนนะครับพี่น้อง แล้วมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ทีม หลักๆเลยนะครับโอ้ยปวดเตอร์งานไม่แห้ง
เนี่ย
เฮ้ยผู้เหตุปวดเตอร์ ทำไม
แต่ยิ่งข้าว่าเอากล่องมานำ
นี่แมนแต่ย้อนว่าทีมสีน้ำเงินเนาะ
เออเออเฮ็ดขาด
ทีมสีน้ำเงินคุณแอก
คนฟังกันบ่ค่าให้ได้สิเด่นบ่
คุณแอก แมนคุณแอกก็เลยถือกูปูมานำเลยแล้วแบบเอาลงเน็บใช่ไหม
เออ เออเออ
เออคือที่เท่นะ
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เอาเออ
บ่มันมีโหนสลิงโหนนะผมเด้
แม่นบอลน่ะจะได้บรรยากาศตรงนั้นออกไปในการประกวดอ๋อเดี๋ยวเห็นว่าสปอยแล้วหน่อยนึง
เออ เออเออ เออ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 
เอาพี่น้องครับเบิ่งก่อน
ที่สีแดงเพื่อนเคยขาดอยู่เด้อมีภายในมีเมจูนพร้อมมื้อนึง
นี่แอนนี่พ่อมันจะตัวตึงเลยแต่สีอื่นเขาก็มีตัวตึงเหมือนกันแต่เดี๋ยว
เออเออ ปาสู่สปอยทีมสีน้ำเงินแฮะเออสปอยทีมเจ้าของแฮะจะขาดเลย
พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจที่บ็อกกี้อาร์มี่มีเสน่ห์เนื้อหอมมาเถอะนะ
บับบับ
ได้ยังกินค่านี้ครับได้เขาเซเว่นครับเป็นอันเนื้อทอด <laughs> ยังบุกครับโมโหกัน อืม เป็นคนจักราด ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาพูดไหนว่ามีมารยาทได้เครื่องกินทั้งเบาน้ำหนึ่งเอามา
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรทำได้
โอเคนี่ขออนุญาตเนาะทุกคนดู มันจะมีทั้งหมดสี่ทีมใช่ไหมครับนี่ที่จังไดที่จังเขาไก่นะครับเอามันคือบอเบอร์ <laughs> อ่ะทีมที่หนึ่งทีมสีเขียว เดี๋ยวเสี่ยวทีมที่เก่งที่สุดไปที่หลังเนาะ <laughs> ทีมที่หนึ่งสีเขียวเนาะ สีเขียวก็จะประกอบไปด้วยน้องสกาย นะครับผมพี่ชอปเปอร์นะครับพี่เจนนี่นะครับผม แล้วก็พี่กีตาร์นะครับพี่ฟลุก อันนี้คือสีเขียว ป๊าดพี่น้องสีแรกได้นี่ อยากให้ทุกคนรอลุ้นว่ามันจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับกิจกรรมการทำแต่แรกเลยว่าแต่ละสีเขาจะวางแผนในการโปรโมทสินค้าจังใด
นี่เลย แมน อืม แต่ละที่มันสิขี้อะไรมาจากไหน
อ๋อเดี๋ยวเมียนเครียดออกมาจังไหนแต่เดี๋ยวสีบอกแต่ละสีฟังก่อนอันนี้คือสีเขียวนะครับผมเมื่อกี้ก็มีน้องสกายพี่ชอปเปอร์พี่เจนนี่นะครับพี่กีตาร์แล้วก็พี่ฟลุกนะครับนี่คือสีเขียวนะครับสวัสดีครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่สี spoil ให้เบิ่งว่ามืออื่นมันมีกิจกรรมอย่างแน่ที่น่าตื่นเต้นเออ เรามาดูสีต่อไปครับสีเหลืองนี่สีนี้ก็ไม่ธรรมดาประกอบไปด้วยครูชินจังป้าน
เออเออ
ครูชินจังเป็นบ่ธรรมดาเด้
นี่เลยอ่ะ
เอฟ ซี เพิ่นนี่หนาแน่นมาก
เขาอาจจะมาในรูปแบบเพชรนนตุนนั่นสิก็ได้
แต่ผมผมเดาทีมสีสีเหลืองออกว่าเขาจะทำในแนวที่มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น comedy เนาะ
เออเออคอมเมดี้
เนาะเพราะว่าครูครูชินจังเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับผมและทีมสีเหลืองอ่ะก็จะมีครูชินจัง นะครับครูน้ำอูนเนาะน้องน้ำอูนเนาะแล้วก็มีน้องเวฟนะครับผมน้องน้องบอลแล้วก็สุดท้ายคือน้องซีแกรมปาด
สุดยอด
พี่บอกซีนีบ่ธรรมดาเด้เพราะว่าอย่างว่าที่
นี่เลย
ครูชินจัง สุดยอดแห่งครีเอทีฟ
เออเออ
ทุกๆคอนเทนต์สังเกตได้จากแฟนเพจครูชินจังว่าว่าครูชินจังแบบคิดคอนเทนต์ได้ดีมากๆสวัสดีครับทุกคนปื๊ดพันซีแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเดี๋ยวผมสีเบาสู่ฟังทุกอย่างเลยนะครับเราอย่าไปบอกบอสเด้อเพราะผมลอยบอสมาบอก
บ้า นี่เลย
<laughs> บอสหูบอสมาได้นี่อ่ะเรามาดูทีมต่อไปครับทีมสีแดง ทุกคนอาจจะสังเกตว่าทีมสีแดงทำไมถึงมีน้อยกว่าทีมสีอื่นมันมีเหตุผลของมันอยู่ครับเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟัง
อืม เนี่ย มันไม่อยู่
สีมีสีบอกสู่ฟังเด้อ ทีมสีแดง ประกอบไปด้วยนี้ตัวตึงตัวตึงตัวหลักของโตเกียวมิวสิกเลยคือเป็นผู้ใดไปว่าใดพี่น้องน้องยูริโอ้โห
เออ
ผู้เดียวกับสิบสนาเบอร์ทุกคนหรอวะ
เออบอสีฟ้ามันเนียน
เอ้ยเอ้ยเขาจะผสมปล่อยว่าได้ว่าได้
<laughs>
สีแดงประกอบไปด้วยน้องยูรินะครับผมน้องลีโอพุ่นน่ะมิตรโตระดับแบบ
อืม เออเออ
A บวกไหม
แมน
พี่ก้องและก็น้องสแตม
อืม
ทีมนี้จะมีแค่สี่คนไปแอบจับกลุ่มกันมาตอนไหนเนาะนี่อันนี้เป็นการอ่ะเขาเป็นการแบ่งจากทีมผู้บริหารแม่นป่ะครับ
ใช่ทีมบริหารทีมเขาคิดไว้แล้ว
ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่ว่าเขาจะจับแบ่งใครก็ได้นะครับคือเขาเขาคุยกันหลาย
เออเออ เราประชุมกันมันสิบวัน
แม่นบ่
เมียนประชุมประชุมกันดูแห้งเมียนให้มันพอดีกัน
ต้องต้องคละให้มันแบบ ให้มัน พอดีกันนะครับเพราะฉะนั้นบ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบกับพี่น้องเพราะว่าแต่ละทีมก็มีความคิดความสามารถต้องซื้อบัตรแล้วน่าสนุกแม่นอันนี้แค่ไล่ซื้อได้นี่
เมียน เนี่ยเห็นไหมล่ะ
พี่น้องอันนี้แค่ไล่ซื้อเด้เพราะว่ามันจึงมีอุ้ยยังสปอยเยอะแยะต่อไปลองดูทีมสุดท้ายครับอันทีมนี้เป็นทีมที่แบบว่าเป็น เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งทีมและเป็นทีมที่คนที่หน้าตาดีที่สุด
เออเออ เขาไม่โปรเฟชชั่นอลเฟชชั่น
เออ <laughs> ทีมนี้ประกอบไปด้วยครูแน็กวรุษเองเห็นว่าปาด
เออคุณนำทีมมานี่
บอบอบอแม่
คุณนำทีมงานบ่
พี่น้อง มันสิมีเรื่องบังเอิญที่ยังเกิดขึ้นมานั่นเพราะว่าครูแน็กอะ ถึกโฉลกกับสีน้ำเงินเด้
อืมเนาะ
พี่ป๊อกกี้สังเกตว่ารถกับสีน้ำเงินเด้
เอออีหลีอีหลี
เพราะว่าหมอดูทักว่าต้องทำอะไรก็ช่างให้เป็นสีน้ำเงินแต่ปนี้ใส่สีสีแดง <laughs> เพราะว่าถึกโฉลกกับสีน้ำเงินเป็นสีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูครูแน็กจะเล่าให้ฟังแม่นมากครับ
อืม
ประกอบไปด้วยครูแน็กวรุษครับผมน้องแอนนี่นี่พี่น้องช่วงนี้เพิ่นมีกระแสในประเทศละครสั้น
เออ แมนเออเออ
ทำละครสั้นยูริอยู่สีแดงแม่นครับยูริอยู่สีแดงพี่น้อง กำลังใจน้องยูริล้นหลามแน่นอนแต่มันไม่ได้มีแค่กำลังใจเท่านั้นนะครับอยากรู้ว่ามันแข่งขันกันยังไงเข้ากลุ่มก่อน
แมนกดลิงก์ข้างล่างนี่
มันมีแบบหลายกติกาแห้งพี่น้องเพราะว่าทีมที่ชนะในสี่ทีมนี้ครับ ทีมที่ชนะในสี่ทีมนี้ทั้งทีมนะครับจะได้ไปเที่ยวต่อที่เมืองเฟือง
เมืองเฟืองฟ้าดสวยมากนะเมืองเฟือง
เพิ่นก็บ่ให้ไปทุกคน
มันต้องมีการกติกาการแข่งขันกันอ่ะแต่แต่ทีมกับสีเฮดมาแข่งกันอ่ะทีมนี้ยังล่ะทีมนี้ยังอ่ะทีมนี้ทีมอย่างทีมนี้ทีมอย่างอ่ะใครได้กติกาใครได้ชนะที่หนึ่งก็คือจะได้ไปต่อ
แม่นพี่น้อง แค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับจะได้
เนี่ย
แค่หนึ่งทีมจะได้ไปเมืองเฟือง
ใช่
สมมุติว่าเป็นทีม ไม่รู้แหละว่าเป็นทีมไหนได้ไปแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่เล็กแบนโซ
เออ ใช่แล้ว
คนเดียวเท่านั้น พี่เล็กแบนโซคนเดียวเท่านั้นพี่น้อง
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้กับแปดโมงเลยดิความสนุกความม่วนความเลิศความงาม
เมียนเมียน เอาว่าว่าท่านเบิร์ดสีน้ำเงินว่าท่านครบอยู่เอามีน้องแอนนี่นะครับมีคุณครูจูนนี่นี่มีน้องอาร์ตแล้วก็มีพี่แม็กซ์สลัน
เอาอีก
พี่น้องสีน้ำเงินเบิ่งก่อน เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันครับเขาแบ่งออกเป็นสี่ทีมด้วยกันจะมีแค่หนึ่งทีมเท่านั้นในนี้หนึ่งทีมเท่านั้นที่จะได้ไปเที่ยวเมืองเฟืองครูจูนนี่ไม่ได้ไปเลยครับมาครับนี่ครูจูนนี่อยู่สีน้ำเงิน
เมียน
นะครับผม สบายดีจ้า เอฟ ซี จากฟังเล่าอู้ เอฟ ซี จากฟังเล่า
มาบ่นี้นะมาเนี่ยมื้ออื่น
อ๋อมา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  เออฟังเล่าสีน้ำเงินซื้อบัตรพี่น้องเป็นกำลังใจสีน้ำเงินแน่คู่แน่อยากไปเมืองเฟื่องแห้ง <laughs> เสียเอาเรื่องไปสู่เขาแต่ทีนี้เรามาดูกันว่ากติกาเราสามารถอ่านอ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ
เออเออเออ ได้เอาเลยเอาเลย
พวกว่าเกี่ยวกับ
เอาเลยเอาเลย
กำหนดการเท่าไหร่
ได้ได้
เนาะได้เนาะ
ความแต่มื้ออื่น เอฟ ซี ก็สิงงไงเขาเออบอกไปเลยแจมไปเลย
เนาะแจมเลยเนาะพี่น้องขอ spoil บางส่วนแล้วกันเนาะนะครับเพื่อแบบบางที่พี่น้องแบบว่าสิได้ติดตามว่ามื้ออื่นต้องตื่นจากโมงอะนะ
อืม เมียน
เอาพี่น้องจะไปบอกบอสที่เดี๋ยวบอสสิหู
เออ
ช่วยกันลุ้นลูกและอุดหนุนลูกๆกันค่ะใช่ครับทีม่สีน้ำเงินหน้าตาหล่อสวยทุกคนใช่ครับใครอยากเห็น
ใช
ทีมสีน้ำเงินไปเที่ยวเมืองเฟืองต้องสนับสนุนทีมสีน้ำเงินผมเลยขายของกัน <laughs> ไปจ้าจะเดินทางตีสี่มาข้ามฝั่ง
อืม นี่เสื้อมาอย่าง
ช่วยกันช่วยลุ้นลูกๆและรออุดหนุนด้วยนะครับแม่แซมสวัสดีไปฮ่องกงด้วยอ๋อแม่นบอ
เมียน อุ๊ยผู้ใหญ่บ้านของกง
มีคน spoil มีคนมาพูดว่าไปฮ่องกงด้วยสุดยอด
อุ๊ยหรือว่า
อ๋อ หรือว่าเราบอกได้ไหมอันนี้
แน็กเหรอ แน็กเหรอ
แม่นบอผมแพ็กกระเป๋าก่อนได้บอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กำหนดการคร่าวๆเผื่อมันจะเขาเรียกว่าลักษณะมี
เออ แม่กับพ่อแม่
เอฟ ซี บางคนที่เขาอยู่นครพนม
เออ
แล้วเขาอยากสิมาบอกอินไหมเป็นบอครับ
บอกอินพรุ่งนี้เรามีอืมเขามีบวงสรวง
ได้บอ เออมีบวงสรวงนะครับเพื่อใครที่อยู่นครพนมหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากจะมาดูลูกๆโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับทุกคนฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ
อืม
ทีมนักดนตรีไปด้วยไหมคะ
มีมาสามท่าน
มีมาสามท่านครับเพราะที่เหลือก็ก็มีงานเนาะ
ขอมขอมขอไปนะ
เนียนนะครับเอาเข้ามาเบิ่งอันกำหนดการคร่าวๆครับ กำหนดการคร่าวๆนะครับผมพรุ่งนี้เวลาแปดนาฬิกาตรงนะครับ ศิลปินทุกท่านนะครับเราจะไหว้พระยาศรีสัตนคราชพร้อมกันทุกคน พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็นเข้าไปดูที่โปสเตอร์หน้าเพจได้ค่ะแมนครับพี่น้อง สีเชียร์สีใดก็ดีครับแต่อย่าลืมเชียร์สีน้ำเงิน
เออ
<laughs> เชียร์ทุกสีแหละครับพี่น้องเรามารอดูว่าแต่ละสีเขาจะ ครีเอทีฟการนำเสนอสินค้าออกมาอย่างไรเพราะว่าการตัดสินก็อยู่ขึ้นอยู่กับพี่เล็กแบนโซด้วยว่า
ใช่
เรายังไม่รู้เกณฑ์ว่าเขาจะตัดสินจากเกณฑ์อะไรเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชม
ใช่
มันเป็นอย่างที่ตื่นเต้นมากสีเขียวสีเขียวไหมทีมแรกแมนครับอ่ะเขามาเบิ่งกันครับเขาสีบวงสรวงเวลาแปดโมง แปดโมงตรงบวงสรวงแล้วใช่ไหมครับตอนนี้แปดโมงครึ่งทุกคนจะต้องไปพร้อมกันที่อาด่านศุลกากรนครพนมนะครับเพื่อที่จะเตรียมขามฟังเนาะ
เมียนครับ
นะครับทุกคน ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเลยนะครับเพราะว่า คุ้มบ่คุ้มก็ได้เบิ่งตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงกับมืดพร้อม
เมนเราซื้อมือนี้มันในเบื้องอันหอมเด้อันนี้ยังเกาะมือวันที่ยี่
อืมเขาก็เลยเย็นมาแล้วล่ะพี่น้องขอ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะเออเป็นแมนแมน
กินอีกคำหนึ่งก่อน นะครับ
แล้วจะสิจะบอกหาที่
อ่าโอเคครับ
แล้วก็สิแบบว่าอัน นี่ยังเกาะมันจะมีกิจกรรมตั้งแต่แปดโมงเลยเราจะเล่นตั้งแต่แปดโมงแต่บวงสรวงเลยจนถึงมัน
อืม
สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มผมมันจะมีกิจกรรมเออหนึ่งรอบกองไฟบ้างพูดคุยกันกับจะมีกิจกรรมอะไรเด้
อืม
อันนี้ไม่บอกว่ากิจกรรมอะไรเซอร์ไพรส์แน็กอยู่
หืม ผมก็ไม่รู้เหรอ
อีหลีแรกกับว่าหัวเออไม่บอกก็จะมีกิจกรรมอันนี้เซอร์ไพรส์อยู่ช่วงกลางคืน
นั่นบอ เอา พี่น้องผมถึงเสื้อผ้าอีกซะแล้ว
เออก็จะมีกิจกรรมช่วงกลางคืนนะครับเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ
อืม
มี folk song มีดีกีตาร์พูดคุยกัน
อื ม
camping อ่ะ feel camping แค่เมื่อแรกก็จะมีปิ้งย่างปิ้งอย่างนั้นสินะ
อืม
เลิศเด้อบรรยากาศก็เลิศหยุด เขาจะอยู่เรียกว่าอะไรคลองน้ำที่เคยมาอย่าง
มันเป็นเหมือนแพลอยน้ำหมด
เออเป็นเหมือนแพเออเป็น feel นั้น
แต่มันแต่มันก็ไม่มันไม่ใช่เมืองเฟืองแต่มันสวยเหมือนกัน
สวยอันนี้ก็สวย
พวกพี่น้องผมก็อยากไปเมืองเฟืองแถบพี่น้อง เชื่อไหมครับเป็นครั้งแรกของคุณแน็กที่ได้ไปต่างประเทศได้นี่เพราะท่านได้ไปน้ำมูเด้
ต้องติดตาม เออ แล้วก็มีอีกแค่อันสิ้นปีกับสิมีไปต่างประเทศจะไปญี่ปุ่น
เออได้ไปสุคนป่ะครับ
ทุกทุกคนล่ะเนาะ
บ้าสาธุ
อีหลี บอเธอเธอสิได้ไปฮ่องกงอยู่แม่นติ
ไปเห็นยัง เสียไปใช่ป่ะเอาสปอยได้นี่
บ่รู้เอาก็เบิ่งกันก่อน
เอาพี่บอกกี้ สปอยน้องแน็กคู่แน็กได้นี่คู่แน็กสิตื่นเต้นได้นี่
กลุ่มนะจ้า อี พี ใหญ่กลุ่มสุดๆใช่มันซื้อวันนี้มันได้ดู
ตั๋ววันที่เท่าไหร่คะ
อะไร
ก็พรุ่งพรุ่งนี้ได้ดูพรุ่งนี้
แล้วก็วันจริงอ่ะที่เป็น อี พี กลุ่มที่ลงละครอ่ะเป็นบุญบั้งไฟอะไรน่ะที่เขา spoil
ก็คือเราจะได้ดูละครกลุ่มปิดด้วย
ใช่
ได้ดูไปลาวด้วยได้ดูละครกลุ่มปิดด้วย
มันคุ้ม ใช่ที่ลงละครนะฮะ
พี่น้องซื้อซะนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทสนับสนุน
มันคุ้มมากเลยดูทั้ง special นี้แล้วก็ดูทั้งไอ้กลุ่มปิด อี พี ที่เป็นละครนะฮะที่ลงละคร
พี่น้องอาปากกว้าง
สู้ตัวเลยค่ะไม่ได้ไปลำนะ
มามาที่นี่ มาบอกกันตอนเนาะ พี่น้องคือคุณแน็กอะเห็นปัญหานี่มาโดนก็คือ หลายๆคนสิมักสื่อจ่อๆนะพี่บอก
แมนแมน
แล้วทีเนี้ยแอดมินเรามีไม่กี่คนเนาะ
ใช่
ซึ่งแอดมินแต่ละคนก็ไม่ไม่บ่แม่นมาสิมานั่ง ยืนยันอย่างเดียวไหมครับเพราะว่าอย่างเช่นพี่บอกก็ต้องไปถ่ายคลิปเนาะ
เออเบิ่งอันแคสต้นนะ
นั่นนี่นู่นนี่นั่นก็คือ เอาความสบายใจซะพี่น้องอยากให้พี่น้องซื้อไปตั้งแต่มื้อนี้เลย
แมนความมืออื่นมันก็สิชุกระวุดวุ่นวายอยู่เด้
แม่นครับ
เห็นเนี่ยว่าอุ้ยเป็นไรกลุ่มเปิดนะข้ามแพ้ไปอุ้ยมันตะมวนแท้กูซื้อก็น่าสินะ
อืม
มันก็สิว่าเออเกิดการล่าช้าขึ้นนั่นสินะ
อืม อะไรพี่น้องรอแล้วนะจ๊ะอุ้ยขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาสปอยต่อพี่น้องมา กิจกรรมคร่าวๆแล้วกันครับ เราจะขึ้นเรือข้ามฟากเวลาเก้านาฬิกา นะครับจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวก็จะใช้เวลาประมาณสิบห้านาที ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราจะยื่นพาสปอร์ตแล้วก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเนาะ เก้าโมงครึ่งนะครับเราจะเดินทางไปที่ zipline คืออย่างนึง
ฉันได้มองกันให้กิจกรรมมันล่ะพวกโหนสลิงโหนอย่าง
อืม เป็น S Adventure
อืมอันนั้นเจอ
ครูร้องเพลงเพราะขอบคุณครับมีกี่สีครับมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละสีก็จะเป็นลูกๆศิลปินโตเกียวของเราทั้งหมด
ใช่
ซึ่งที่จะมาทำเขาเรียกว่ากิจกรรมในการแข่งกัน
เนี่ย
ซึ่งไม่ใช่การแข่งเฉยๆเพราะว่าลูกๆของทุกๆคนนะครับหรือผู้ใดติดตามผู้ใดอยู่ก็จะมีรางวัลให้กับทีมที่ชนะด้วย
ใช่ลักษณะหนึ่งเดียวเท่านั้น
มีแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับที่จะได้ไปเมืองเฟืองประเทศลาวเป็นเมืองที่สวยที่สุดไหม
ใช่นะธรรมชาติแบบเลิศ
เป็นเป็นเมืองที่ธรรมชาติและสวยที่สุดและอาจจะมีเซอร์ไพรส์ อีก แค่หนึ่งคนคนเดียวแม่นบอ
ใช่เออ
ที่จะได้ไป
หรือว่า
หรือว่า
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องอยากให้พี่น้องลุ้นนำกันเพื่อนว่าท่านให้บอกไหมครับอันนี้
เออ
เพื่อนให้บอกแค่ว่า
บอเติมเติมเติมเบื้องหลังงานในหัว
เมืองเขาท่านหู
อืม
พี่ดูน้อง น้องลาวอยู่จังไหนเป็นเมืองโอ้ย ไปดูพี่น้องสาวอยู่จังไหนบ้านเมืองสวยแบบแมนครับพรุ่งนี้เช้าแมนแน่นอนจ้าถูกเลขอยู่รอเจ้าโอนมาโอ้โอเคครับ
เออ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 
โอเคเลย หลังจากนั้นเขาก็จะให้แต่ละทีมนะครับเล่น adventure กันนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่ง ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ทีมอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อทุกคนจำไม่ได้สีแดงนะครับจะมีน้องยูริพี่ก้องลีโอสแตมสีเขียวจะมีอ่ะพี่เจนนี่พี่ชอปเปอร์พี่กีตาร์พี่ฟุกแล้วก็น้องสกายสีน้ำเงินครับจะมีน้องอาร์ตนะครับพี่แม็กนะครับครูจูนี่แล้วก็ครูแน็กแล้วก็น้องแอนนี่
เนี่ย
นะครับสีเหลืองจะมีครูชินจังนะครับน้ำอูนซีแกรมน้องเวฟน้องบอล ซึ่งแต่ละคนอ่ะ จะต้องทำแบบกิจกรรมในการโปรโมทสินค้าของแบรนด์โซ
ใช่
อารมณ์แบบพี่น้องเคยเห็นรายการ ยกยกตัวอย่างรายการนั้น
ได้ได้เอาเลยเอาอย่างดีป่ะ
อืมเป็นรายการที่ต้องแข่งกันเพื่อที่จะโปรโมทสินค้าซึ่งการตัดสินก็จะอยู่ที่พี่เล็กแบรนด์โซไม่ว่าจะเป็นการ
อืม อืม
ทั้งการถ่ายภาพด้วยดิ
แมนการคิดเอ็ดมันทุกอย่างมันองค์รวมมันเยอะมากอืม
ภาพวิดีโอเนาะ นะครับแล้วก็นี่มีภาพวิดีโอพร้อมสินค้าคนที่เลือก
ใช่
คือคนที่จะเลือกว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็คือพี่เล็กแบรนด์โซเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรอติดตามเบิ้งลูกหลานเจ้าของว่าเพิ่นสิขี้ถิ่วมาจากไหนเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งคนนะครับมันเป็นการแข่งขันเป็นทีม
แมน ใช่
จะมีแค่หนึ่งคนที่ทำดีแต่ที่เหลือทำไม่โอเคก็ไม่สามารถชนะทีมอื่นได้ปื๊ดผมผมคือขิงแต่
ใช่ เออเออขิงว่าซีไม่ขิงแล้ว
เออ สีน้ำเงินบอกเลยว่ายังไม่ได้คุยกันเลยครับว่าจะทำยังไง
ความพร้อมมาอ่ะตัวอย่างก็มีให้เห็นนะครูแน็กนะเหมือน เอ็ม วี อะไรแกก็ทำเองนะ
<laughs> อ๋อ
เหมือน เอ็ม วี เพลงยังแกทำเองมากแบบ
อ๋อ เอ็ม วี ป่ะครับอันนั้นคู่แนกคู่แนกกับมีกล้องครับกับให้น้องทายให้ในกันคู่แนกกับตัดต่อแต่มือนี้ไม่ได้เอามาดอกคู่แนกถือกล้องน้อยมามือนี้นะครับ
เออ เออเห็นบอก โกโปรหน่อย
เป็น GoPro ในลักษณะที่ว่ามันจะได้ลุย adventure ได้เนาะ
เลิศนะมา
เนียน
ทำดี อันนี้ก็จะ
แข่งโฆษณาการตลาดเนาะถูกประมาณนั้นแมนครับแต่ในมันก็จะเป็นผสมกับการเล่นกิจกรรมที่สนุกสนานไปด้วย
บอสชอย ใช่เป็น feel นั้นเป็น feel นั้น เป็นกิจกรรมด้วย มันจะเป็น feel เหมือนประมาณแบบว่าอันนั้นอ่ะ อี พี ที่แบบว่าเป็นทหารน่ะไหมในขั้นนั้นมันแบบ
อืมผมประท่านมากครับ
เออเป็น อี พี ทหารนะที่ว่าเป็นปีนั่นปีนี้เป็นเป็น feel นั้นเลยเป็นสนุกสนานแบบนั้นเลยแต่ว่าอันนี้มันจะอันอันนั้นกว่า
น้องแน็กใส่เสื้อแดงทำให้หน้าใสขาวมากหน้าเด็กมากเหมือนอายุสิบแปดเลยครับป๊าดขอบคุณอะไรครับคือว่าดีแท้พี่น้องกิน
อืม บอที่ที่จริงน้องพัทยานมเด้
<laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อครับแล้วหลังจากที่ทำกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ สิบสี่นาฬิกาก็จะให้ ศิลปินทุกคนทีมงานทุกคนเข้าที่พักนะครับผมที่ทางคุณจัดสรรมาให้เนาะ หลังจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาเขาจะมีเวลาให้แต่ละทีมอ่ะสองชั่วโมง
อืม
นะครับมีเวลาให้แต่ละทีมสองชั่วโมงในการ เอาของออกมาประชันกัน
แมน
นะครับซึ่งแต่ละทีมจะเก็บยอดได้เท่าไหร่นั้นก็ก็
อันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์พร้อมกันเลยนะ
พร้อมกันสี่โอ้ไม่ได้ไลฟ์ทีเดียว
ใช่สี่ทีม ไม่ค่ะพร้อมเลย
แบ่งออกเป็นสี่ทีมแล้วแต่เลือกเลยว่าสีไลผู้ใดสีไลเพจผู้ใดแม่นบ่
แมน เอฟซีกับสิตามไงมันเนี่ย
แม่ว่าผู้ใดสิไปเบิ่งเพจไผเนาะ
ออกเขาหันเขานี้ออกหันเขานี้มันเนี่ย
พี่น้อง เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากน้องๆทุกคนเดินทางถึงนครพนมหรือยังคะ
ถึงเลย
มาส่วนหนึ่งแล้วครับอีกส่วนหนึ่งเพื่อนอัน
อันส่วนรถแฮกำลังตามมา
กำลังตามมาสีฟ้าผ่านไปยัง ครูแน็กมาบ่ทัน อ๋อไม่มีสีฟ้านะครับมีแต่สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
ตอนนี้ในกลุ่ม หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด คนอยากมีเพื่อนเยอะๆนะคะรีบซื้อพี่น้องเฝ้าซื้อเด้อครับมันกิจกรรมหลายแห่งอีหลีอันนี้
ว้าว มันน่าสนุกอีหลีมันเลิศ
แค่ย้ำเสานี่แล้วช่วงเย็นทีนี้ ก็จะมีเหมือนกับที่พี่ป๊อกกี้บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นกิจกรรมรอบกองไฟนะคล้ายๆรอบกองไฟแต่
อืม แมน
มันจะมีอะไรที่พี่ป๊อกกี้บอกว่ามี
มันมีอะไรกว่านั้นอยู่
ซึ่งผมก็ไม่รู้เขาไม่ให้บอก
อืม
เอาอีหลีบ่น
อีหลีเออเขาว่าให้บอก
เขาบ้านเขาบ้านบอก ไม่บอกเสื้อไผ่ครับวะ
เออเออเซอร์ไพรส์อีหลี
แล้วเฮ้ย
ใช่
แต่ย่านแท้ มีกิจกรรมตอนดึกซึ่งคุณแอนกับโบโหนะครับแต่แต่ที่รู้ๆนี่มันก็สิมี folk song เนาะ
อืม
มี folk song ก็จะมีฟ้อนบาสโลป จาก
แน็กเป็นบาสโลบเนี่ย
<laughs> นั่นเอง
มันมันเรียนมาบาสโลบ
ผมเคยเต้นอยู่ด้วยตอนอยู่ประถมซื้อ อี พี เท่าไหร่คะ อี พี สี่สิบห้า
มีสี่สิบห้าครับ
แล้วก็จะได้ชม special ของวันพรุ่งนี้ไปด้วย
ใช่
พี่น้องนี่แหละครับกสิประมาณนี้คร่าวๆแต่เขาบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายเลย
มันมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ซึ่งคุณแน็กก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เห็นสไตล์การแต่งตัวของแต่ละทีม
ใช่
ซึ่งแต่ละทีมเขาก็อาจจะคุยกันไว้แล้วไง
เอออาซีอันแล้วก็สีคุณจำเป็นสีเหลืองสีอาจจะเป็นว่าเพชรนนตุ่นฉบับซีแกมฉบับน้องบอ
เออแล้วเขา